เราถือกิลี่เราถือกิลบ่เมนคอนเทนเมียนมันห่อนเพ่งนี่ล่ะม่จซีดีละไม่ชอบเป็ดก็เห็นเออนี่ละชอบเป็กคนจอบเป็นคนเปิดประเด็นกว่าไม่ตีตีเพงอีกเพ้งหนึงวะม่จันเป็เหรกยนยิงเลยค่ะไม่ได้ตีค่ะยิงกันเลยจ้ะขุณทั้งุณกันลบขทงุณ อยมันนางหวดอกพ่อเป็นบอกนางเขากับผ่้นางดอกเพไดลูกปืนนด่เขานางเด็กตาูปืนนี่ชีม้าอยู่งานใหญ่ชหมานระดับเพราือรุวมกันจะมาจอานนอมาางนี้ยครับ ห้างบาห้องนะครับน้ามก็คือได้ออกงานมาทำงานี้งานแรกเนาะเี่เดีบรัน ยืมเร่อี้ก่อจะได้ควรเงนิงนเราเขาจะได้คน,น,นกำลังเบิ่งดีดเพราะตอนแรกตอนแรกขากันยุนี่ครับมันนี้ก็ไปข้างหลังพี่แหละย้มเงินก่อนข้นหลังค่ะ

พี่้องาเซลรู้ไหมการั้งจาเนรังง่ขบกว่ก็ชีิต้องเ้าเตะปกเาเ่าอรอนัลุกนะครับพี่้องนีเห็นมีเล่าไรจผาพเนมื่อสบายใจชนาี